ก็ สวัสดีครับ มาชมเสียแซก ก็รถร่วมพ่อลูกก็มาแล้วครับเนี่ย ตอนนี้ก็วิ่งอยู่9คันครับสำหรับบ่อดินลูกที่4ของทีมงานเถ้าแก่รถรุ่งเจริญเนาะ ก็ตอนนี้ก็ยังได้อยู่รถร่วมเที่ยวละร้อยเนาะ รถร่วมเถ้าแก่ให้เที่ยวละร้อย ไปเสียแซกไป ก็ ให้เสียต้อนคำนวณเส้นทางมาไปกลับเนาะไปกลับอยู่9กิโลเนาะ ก็ ใกล้ สำหรับ ไปกลับ9กิโลก็จะอยู่ เท่ากับ บ้าน กกเคงบ้านมาฮีเนาะ ไปกลับ9กิโลก็แต่ว่าบ่อดินลูกนี้มันก็จะได้ดินดีกว่าเนาะเป็นที่นน แต่ก็เส้นวิ่งทางดำครับ วิ่งขึ้น ทางดำเลย ก็ไปกลับก็ถือว่าเร็วอยู่ครับผมคำนวณเมื่อกี้ก็ไปกลับอยู่ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับ20กว่านาทีเนาะไปกลับ9กิโลเนาะไปกลับ9กิโล แล้วก็เวลาวิ่งก็อยู่ประมาณ ไม่ถึง ครึ่งชั่วโมง
แล่นต้องออกไปเลยได้เลยเนาะ
หาย
แล่นต้องออกไปเลยได้เนาะ
ได้ แลนตรงนั้น ผมก็ว่าได้อย่างเดียวแหละไม่รู้ได้ไม่ได้ให้แต่ว่าได้อย่างเดียวแล้ว นะ135สิงห์ไฮเทคของเสียต้อนนะคำนวณเส้นทางแล้วไปกลับ9กิโล ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมง20กว่านาทีเนาะ ก็ถือว่านี่เที่ยว2ของเขาแล้วครับ เที่ยว2ของเสียต้อนแล้วนะ ก็รอชมอีก กันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ไป ก็
เที่ยวนี่ไว้ตา
ไปกับ9กิโล ก็ได้อยู่
ของเสียรวด
มีของเสียรวดหจก.
ว่าได้ของผู้ใด เขามาเอาหลุมเออ
ฮะ
เขามาเอาหลุมอยู่
บอแรงงานเที่ยว
ไปนั่งเกี่ยวกัน
เออแรงงานเที่ยว วิ่งงานเที่ยวเที่ยวละ220เกตพร้อม นี่แต่ดินนี่แต่แลนผ่านบ้านน้องแว้งนี่เบิดแต่คนเขาควักเหลียก็เด้อ เราสิขายบ่ต่ำกว่า250ถึง300มันเด้อต่อเที่ยว อะไรว่าดินนาดินทรายเนาะนาดินงาม
งาม
เออ นาดิน
แต่เดี๋ยวพอเราอยู่ว่าเอาเราจะสามรถขอเราสามรถ
เออ บอกแล้วโลด
เอาหลายดอกเอาแค่สามรถก็พอ
เออ
เพราะว่า มันมีงบ คนพิการมาบัดนี้เขาเฮ็ดเรือนให้อยู่ข้างใน
อืม
ก่ออิฐก่อหยังบัดนี้มันขาดดิน
อ๋อ
เอาไปเทไว้ยามนั้นก็เอาเข้าไป
เออ
เทปูนเลย
อ่ะ
ก็รายการด้วย บอกก๋วยเตี๋ยว
อืม เออ โอ้ อ่ะ มาชมกันต่อครับ ก็ถือว่าไปกลับ ได้เร็วอยู่ครับ แต่ว่าที่หน้างานที่ลงดินก็ไม่รู้จะเละเทะขนาดไหนเนาะ ก็ยังไม่รู้เลยว่ามันจะเละเทะขนาดไหน ตอนนี้ก็ รถดำ แมคโครก็ทำงานกันไปเรื่อยๆก่อน ก็ดินบ่อลูกนี้ เป็นลูกที่4เนาะสำหรับทีมงาน เท่าแก่รวดรุ่งเจริญ มา จานเดียมหน้าดินสวยๆครับ ไป เบอร์2น้องฟ้า ก็ ทำการรอกหน้าดิน สำหรับการวิ่ง ทางยาวหน่อยก็ผ่านอยู่3หมู่บ้านครับ หนองแวงหนองหลวงแล้วก็แค่ดอนเนาะแล้วก็จะถึงบ้านหนองกระทุงผ่านอยู่3หมู่บ้านระยะทางไปกลับก็9กิโล ใช้ ประมาณ20กว่านาทีครับ ก็ถือว่า ไปกลับ ได้เร็วอยู่ครับ สำหรับทีมงานรถดำเนาะ ก็ให้แค่ ที่เอาดินกับ ที่ลงดินให้ มันได้คล่องเนาะ มันก็จะได้วิ่งได้คล่องเพราะว่าเส้นนี้ก็ผ่านหมู่บ้านหนองแวงก็ขึ้นทาง ลาดยางเลยครับ ทางดำเลย ก็ ตอนนี้ก็เวลาก็9 โมงกว่าแล้วครับ มา ปอปี้มา เพราะว่าถ้ามีรถไถอยู่ หน้างานบ่อดินก็จะดีครับจะได้ทำทางทำอะไรไปด้วยตรงไหนมันหลุบมันก็จะได้ดันได้เกตไว้เนาะ ได้ปรับถนนหนทางให้รถดำได้วิ่งสะดวกสบายหน่อย ก็ ตอนนี้รถไถเราก็อยู่ที่หน้างานลงดินเนาะ ถอยตั้งลำใหม่ ถอยตั้งลำใหม่ ก็เดี๋ยวบอกป๊อปปี้ถอยตั้งลำใหม่ มา บี้ ป๊อปปี้ไม่มองเลย มาใส่ประมาณ4ตักครับสำหรับ PC 200รุ่น5เนี่ย ใส่รถดำก็ประมาณ4ตัก ปุ่มหนาๆหนักๆ ไป ไปลูกพี่ไป ก็สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ